ค่ะสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะคะดิฉัน Sirikanya Tansakun ค่ะในฐานะกรรมาธิการงบประมาณ ก็อย่างที่ได้ทราบกันดีว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะก็เป็นวาระของกรรมาธิการงบประมาณที่จะ ลงมติเพื่อที่จะแปรคืนงบประมาณนะคะที่ได้ตัดมาทั้งหมดหลังจากที่ได้ทำงานมาทั้งหมด2เดือนนะคะซึ่งเป็นงบประมาณรวมกันได้ประมาณ 16,300 ล้านบาทนะคะ แต่ว่าการลงมติในวันเสาร์นะคะก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ทำให้ต้องมีการนัดกันอีกครั้งหนึ่งในวันนี้เวลา 13:30 น.เพื่อลงมติกันอีกครั้งนะคะ ในวันเสาร์ที่ผ่านมามีการยื่นยติทั้งหมด2ยติด้วยกันนะคะ ยติแรกเป็นของท่านบุญสิงห์นะคะซึ่งได้มีการยื่นยติเพื่อที่จะแปรงบประมาณไปที่ งบกลางประมาณ 10,000 ล้านบาทนะคะ และส่วนที่เหลือ 2,000 ล้านบาทไปอยู่ที่กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะแล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะกระจายไปยังสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรไปที่สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาแล้วก็สำนักงานอัยการสูงสุดแล้วก็ยังมีอื่นๆอีกเล็กน้อยนะคะ ในขณะที่ดิฉันเองเนี่ยได้เสนอยตินะคะเพื่อแปรงบประมาณ 16,000 ล้านบาทนะคะไปยังกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อเป็นการชดเชยรายได้ภาษีที่ดินที่หายไปจากการลดอัตราภาษีที่ดินในช่วงปี 63-64 ที่ผ่านมามูลค่า 13,200 ล้านบาท ในส่วนที่เหลือจะถูกแปรไปที่สำนักงานกองทุนหลักประกันสุขภาพ 860 ล้านบาทกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาซึ่งจะจัดไปให้เด็กที่กำลังจะหลุดออกจากระบบ 700,000 คน 631 ล้านบาท ไปที่กองทุนการออมแห่งชาติ 460 ล้านบาทนะคะซึ่งตรงนี้จะเป็นเงินสมทบที่รัฐบาลจำเป็นจะต้องสมทบให้กับผู้ออมที่เป็นสมาชิกกองทุนทุกท่านซึ่งยัง ตั้งงบไว้ขาดอยู่ ไปที่กองทุนฟื้นฟูเกษตรกรกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีกองทุนช่วยเหลือเกษตรกรแล้วก็ที่เหลือจะเป็นกองทุนประกันสังคม ทีนี้ ข้อยติที่ฉันตั้งขึ้นเนี่ยก็มาจากผ่านการเจรจานะคะต่อรองกับกรรมาธิการหลายๆท่านทั้งฝ่ายค้านแล้วก็ฝ่ายรัฐบาลนะคะจนสามารถที่จะมีเสียงจากฝ่ายรัฐบาลมาได้ส่วนหนึ่ง แต่ว่าก็ยังไม่เด็ดขาดมากพอนะคะทำให้สุดท้ายแล้วการลงมติของยติทั้งสองยติถูกเลื่อนมาในวันนี้นะคะ ฉันก็ไม่ทราบว่า ในช่วงหนึ่งวันที่ผ่านมาในวันอาทิตย์จะมีการเจรจาจาก กรรมาธิการจากพรรคร่วมฝ่ายรัฐบาลที่เคยจะสนับสนุนยติของดิฉันไว้ ไปถึงแค่ไหนแล้วนะคะแต่ว่าก็จะขอยืนยันตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะว่า ญัตติของท่านบุญสิงห์ที่จะมีการแปลงบไปยังงบกลางนั้นยังมีความไม่ชอบมาพากลนะคะแล้วก็มีความไม่เหมาะสมในหลายประการ ประการแรกค่ะ การที่จะจัดสรรงบกลางไปเพิ่มอีก 10,000 ล้านถึงแม้ว่าจะใช้เหตุผลว่าเป็นค่าใช้จ่ายในการแก้ไขปัญหาเยียวยาช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 แต่สภาเองก็เพิ่งที่จะอนุมัติพรก.ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงิน 500,000 ล้านบาท จึงไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องเพิ่มเงินงบกลางอีก 10,000 ล้านบาท ที่สำคัญถึงแม้ว่างบกลางจะใช้จนหมดแล้ว รัฐบาลก็ยังมีเงินสำรองจ่ายอีก 50,000 ล้านบาทตามพรบวิธีการงบประมาณ ดังนั้นปัญหาของการแก้ไขปัญหาโควิด -19 จึงไม่ใช่ว่าเราไม่มีเงินและเราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใส่เงินที่เราตัดมาได้เนี่ยลงไปในงบกลางเพิ่ม ประเด็นที่2ก็คือว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่างบกลางนะคะเป็น รายการที่มีการตรวจสอบได้ยากมาก เนื่องจากว่าเป็นอำนาจเต็มของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีที่จะอนุมัติงบประมาณโครงการต่างๆจากงบกลางโดยเฉพาะเงินสำรองใช้จ่ายฉุกเฉินจำเป็น แต่ที่ผ่านมาฝ่ายค้านไม่สามารถที่จะตรวจสอบงบในส่วนนี้ได้อย่างง่ายดาย ดิฉันเองขอข้อมูลเรื่องงบกลางไปจากทั้งสำนักงบประมาณจากทั้งกรมบัญชีกลาง จากทั้งหน่วยงานต่างๆก็ไม่ได้รับความร่วมมือในการให้ข้อมูล แม้แต่สำนักงบประมาณแห่งรัฐสภาเองหรือว่า PBO ที่ได้จัดทำรายงานวิเคราะห์งบกลางออกมาก็ยังมีข้อมูลเพียงถึงแค่เดือนมีนาคม 2564 เท่านั้นเอง ดังนั้นการโอนงบที่เหลือไปที่งบกลางจะทำให้เกิดการตรวจสอบได้ยากแล้วก็เป็นการให้อำนาจกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่จะใช้งบกลางตรงนี้ถึงแม้ว่าจะใช้พาดหัวว่าเป็นการช่วยเหลือโควิดก็ตามแต่ว่าการตรวจสอบไม่ได้เป็นสิ่งที่เราควรที่จะต้องหลีกเลี่ยง ประการที่3ที่เราไม่ควรที่จะต้องคืนงบตรงนี้ไปที่งบกลางก็เพราะว่า หน่วยงานต่างๆได้แปรยติเพื่อขอเพิ่มงบประมาณมาวงเงินรวมกว่า 200,000 ล้านบาท ดังนั้นเงินไม่ใช่ว่าไม่มีที่ไป มีอีกหลายหน่วยงานที่ขาดงบประมาณในปีนี้เนื่องจากว่ามีการตั้งงบลดลงจากปีที่แล้วถึง 200,000 ล้าน อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วไม่ว่าจะเป็นกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นที่ต้องชดเชยรายได้ที่หายไปจากภาษีที่ดินให้กับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศ 7,000 กว่าแห่ง ไม่ว่าจะเป็นกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาที่ด้วยวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้จะทำให้เด็กต้องหลุดออกนอกระบบอีก 700,000 คนก็จำเป็นที่จะต้องใช้เงิน การตั้งเงินสมทบที่ไม่เพียงพอสำหรับกองทุนการออมแห่งชาติก็จำเป็นที่จะต้องมีงบประมาณเพิ่มขึ้นและเงินในส่วนนี้ไม่สามารถไปขอได้จากเงินกู้ 500,000 ล้านแน่นอน และที่สำคัญกองทุนประกันสังคมซึ่งปี 63-64 ที่ผ่านมาได้ควักเงินจากกองทุนเพื่อที่จะให้กับผู้ที่ว่างงานด้วยเหตุสุดวิสัยก็ดีหรือว่าเงินที่หายไปจากการลดเงินสมทบให้กับผู้ประกันตนก็ดีอีกประมาณแสนล้านบาทแต่ว่ารัฐบาลกลับยังคงติดหนี้กองทุนประกันสังคมอีก 76,000 ล้านบาทแล้วก็ไม่ยอมตั้งงบเพื่อที่จะใช้หนี้กองทุนประกันสังคม ดังนั้นมันมีงบประมาณในส่วนอื่นที่สมควรและก็เหมาะสมที่จะถูกใช้มากกว่าการเอาเงินไปลงงบกลาง ที่ที่ฉันบอกว่ามันมีความชอบไม่ชอบมาพากลก็คือ มีการตั้ง งบว่าจะใส่ไปในงบกลางสูงถึง 10,000 ล้านบาท พอมีกรรมาธิการส่วนหนึ่งจากพรรคร่วมรัฐบาลที่ไม่เห็นด้วยกับการตั้งงบกลางสูงขนาดนี้ ก็มีการเจรจาต่อรองลดลงมาเหลือ 5,000 ล้านบาท แต่ว่านี่มันคืออะไรคะ 5,000 ล้านก็ได้ 10,000 ล้านก็ได้ไม่ได้มีการกำหนดกฎเกณฑ์ชัดเจนหรือว่ามีหลักเกณฑ์ว่าสุดท้ายแล้วงบตรงนี้ควรจะต้องใช้เท่าไหร่ไปในโครงการอะไรกันแน่ หรือว่าเป็นเพียงแค่การเตรียมงบประมาณไว้สำหรับการเลือกตั้ง ที่กำลังจะเข้าสู่ฤดูการเลือกตั้งในอีกไม่ช้า ก็จึงต้องขอให้พี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนช่วยกันจับตาการลงมติในช่วงเวลาตอนบ่ายในวันนี้ที่กรรมาธิการงบประมาณจะมีมติร่วมกันถึง2ญัตติว่าจะลงมติให้เงินที่เหลือจากการตัดงบประมาณนั้นไปใส่ไว้ในโครงการของหน่วยงานใดบ้าง ให้ช่วยกันกดดัน ว่านี่จะเป็นการคืนงบให้กับประชาชนให้กับสวัสดิการของประชาชนหรือจะเป็นการคืนงบเป็นเช็คเปล่าให้กับนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ ขอบคุณค่ะ สื่อมวลชนมีคำถามไหมคะ ค่ะก็ที่ในเรื่องเกี่ยวกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะคะก็ประเหมาะกับตอนนี้พอดีนะคะแล้วก็เราก็คงจะ มีมติร่วมของพรรคแล้วก็คุยกับพรรคร่วมฝ่ายค้านในเร็วๆนี้ค่ะว่าเรากำลังจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจเช่นเดียวกันค่ะ ก็ตัวรายละเอียดนะคะก็อย่างที่ทราบกันดีว่าถ้าเป็นอภิปรายไม่ไว้วางใจพรรคก้าวไกลจะไม่เปิดเผยนะคะว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรบ้างแต่ว่าแน่นอนว่าสื่อมวลชนน่าจะสามารถเดาได้ว่าช่วงนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรที่จะเหมาะสมไปกว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจในเรื่องของการความล้มเหลวในการบริหารจัดการโดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิดเรื่องนี้ต้องมาแน่ๆนะคะส่วนเรื่องอื่นๆที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทุจริตคอร์รัปชันต่างๆนี่ก็ต้องรอฟังในการอภิปรายไม่ไว้วางใจต่อไปค่ะ
พี่หมายคะถ้าเกิดขออธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับงบที่คุณ Sirikanya ตั้งข้อสังเกตว่าจะเป็นการเตรียมงบของรัฐบาลนำไปสู่การเลือกตั้งอยากจะให้อธิบายให้เห็นภาพให้ชัดเจนหน่อยค่ะว่ายังไงบ้างอะคะ
ค่ะก็คือหลังจากที่เราสามารถที่จะตัดงบประมาณนะคะในชั้นอนุกรรมาธิการมาได้รวมกัน 16,000 ล้านบาทเราก็จำเป็นที่จะต้อง พิจารณาในส่วนที่หน่วยงานต่างๆเนี่ยขอแปลงบประมาณเพิ่มเติมเข้ามานะคะ ส่วนก้อนที่ใหญ่ที่สุดนะที่หน่วยงานต่างๆแปลงงบเข้ามาก็คืองบกลางนะคะเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการแก้ไขปัญหาช่วยเหลือเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 50,000 ล้านบาทแล้วก็มีจากหน่วยงานอื่นๆรวมๆกันแล้วเนี่ย 200,000 กว่าล้านบาท ทีนี้มันก็มีการพูดคุยว่างบตรงนี้มันควรจะไปที่ไหนนะคะ แล้วก็มีข้อเสนอจากทาง ท่านบุญสิงห์ว่าจะจัดให้กับงบกลางส่วนนี้ 10,000 ล้านบาททั้งๆที่เราตัดมาได้เพียงแค่ 16,000 ล้านบาท และยังมีอีกเกือบ 200,000 ล้านบาทที่หน่วยงานอื่นๆมีความจำเป็นแล้วก็ตั้งคำขอเข้ามา จึงไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องใส่งบกลางไปถึง 10,000 ล้านอันนั้นคือข้อสงสัยที่1ข้อสงสัยที่2ก็คือว่าหลายๆพรรคการเมืองเห็นตรงกันว่า เงินที่จะต้องชดเชยภาษีที่ดินที่หายไปของอปท.ต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องของความจำเป็น แต่ในญัตติของท่านบุญสิงห์ใส่ไว้เพียงแค่ 2,000 ล้านบาทเพราะว่า 10,000 ล้านบาทต้องไปใส่กับงบกลางแล้ว ก็เลยเป็นข้อเคลือบแคลงสงสัยอีกว่าทำไมเรื่องที่มันมีความจำเป็นเร่งด่วนมากกว่ากลับไม่ได้แต่ว่าเรื่องที่อาจจะเห็นยังไม่เห็นชัดเจนว่าจะเอาเงินไปทำอะไรกลับได้ ความสำคัญมากกว่า ประเด็นที่3ก็คือเรื่องของการตอนที่จะเจรจาต่อรองกัน เขาก็กลายเป็นว่า 10,000 ล้านถ้าเห็นว่ามากไปขอปรับเหลือ 5,000 ก็ได้ซึ่งก็เท่ากับว่ายิ่งไม่ได้มีการ คิดคำนวณในเรื่องของโครงการความจำเป็นใดๆเพียงแต่ว่าเป็นเรื่องของการเจรจาต่อรองว่างบตรงนี้ จะเหลือเท่าไหร่ได้นะคะซึ่งมันมีในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาว่ามันก็มีการใช้งบกลางตรงนี้ไปเพื่อ ใช้ทำพื้นที่ในการหาเสียงเพื่อเตรียมตัวเลือกตั้งก็มีหรือว่าแจกจ่ายไปกับสสต่างๆเพื่อทำพื้นที่ก็มีนะคะแต่ว่าก็เรื่องเหล่านี้ก็เป็นเรื่องของ ข้อกล่าวหาที่เคยมีการพูดกันไม่เคยมีหลักฐานแต่ว่าด้วยความที่ กรรมาธิการฝั่งรัฐบาลเนี่ยอยากจะให้งบกับงบกลางมากซะเหลือเกินทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้น
ถ้าเกิดท้ายที่สุดแล้วงบหมื่นล้านบาทไปอยู่ที่งบกลางอะค่ะพี่เพราะว่ากรรมาธิการรัฐบาลก็มากกว่าอยู่แล้วอะค่ะ
ก็อย่างที่บอกค่ะว่ายติของดิฉันเองเนี่ยก็มีกรรมาธิการฝ่ายพรรคร่วมรัฐบาลสนับสนุนอยู่จำนวนหนึ่งในขณะที่ยติที่จะคืนงบให้งบกลางก็มีกรรมาธิการจากฝ่ายค้านสนับสนุนด้วยส่วนหนึ่ง ก็เลยจำเป็นคำถามที่เราจะต้องกดดันกันต่อไปว่าวิธีการแบบนี้มันมี ใครได้ใครเสียอะไรยังไงที่เป็นเบื้องหลังเรื่องนี้หรือเปล่าถึงได้มีการแปลเข้าสู่งบกลางในจำนวนที่สูงขนาดนี้ ก็ขอให้สื่อมวลชนช่วยจับตานะคะว่าการลงมติในวันนี้จะมีกรรมาธิการท่านใดที่โหวตออกเสียงให้กับมติให้กับญัตติใดอย่างไรบ้างนะคะแล้วอาจจะเห็นความร่วมมือกันระหว่างกรรมาธิการทั้งฝ่ายรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายค้านที่จะลงมติเห็นชอบร่วมกันก็อาจจะเป็นไปได้ก็ต้องร่วมกันจับตาดูค่ะ ไม่มีคำถามแล้วนะคะก็ขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ